สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ กับการรีวิวตู้ลำโพงนะวันนี้ วันนี้เราจะมารีวิวการใส่ดอกนะครับ ของตู้ สิบแปด นิ้ว Xmax นะครับ ดอกที่ใช้ประกอบวันนี้นะครับก็จะเป็นดอก สิบแปด นิ้วนะครับ ของค่าย แปดจุดเก้า ลิตรนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น ดอก แบบนี้ครับ นี่ครับ แปดจุดเก้า ลิตรนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้แม็ก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ อันนี้แม่เหล็กหนานะครับ หนา สี่สิบ มิลเลยนะครับตัวนี้ ด้านกว้างอยู่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ร้อยสี่นิ้ว ให้ดูงานงานเนียนมากนะครับ ดอกลำโพง แปดจุดเก้า ลิตร วันนี้เราประกอบสี่ใบนะครับ เพื่อส่งลูกค้า ให้ดูภายในตู้นะครับ ตัวดอกนี้เราจะยึดนะครับ ลักษณะด้านหันหน้าไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ตูดอยู่ในห้องปิดนะครับ จะเป็นหลักการหลักการเป็นพาร์ท ออเดอร์สี่นะครับ นะครับ ในการยึดดอกลำโพงเราจะมีการฝังที่นัดนะครับ ฝังที่นัดนะครับ เพื่อ มั่นคงนะครับ ยึดแน่น ไม่ไม่คลายตัวนะครับ แล้วก็เราใช้เป็น น็อตเบอร์สิบนะครับ นี่ครับ ในการฝังยึดนะครับ ด้านในก็จะเป็นที่นัดนะครับ แน่นแน่นอนครับ ไม่มีหลุดไม่มีขาดนะครับ เดี๋ยวให้ดู ตัวตู้ที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ ที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็หน้าตาสวยงามนะครับ มาดูรอบๆนะครับ ในขนาดขนาดไม่ใหญ่นะครับ ขนาดเล็กกำลังดีนะครับตัวนี้ ครับ อันนี้ ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตู้พร้อมดอก ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาท ตู้พร้อมดอก สเปคก็ มือจับด้านข้างเป็นมือจับเหล็ก แล้วก็ขอบเหล็กนะครับ ตะแกรงปั๊ม แล้วก็ดอกเป็น ดอกสิบแปดนิ้วนะครับ แม่เหล็กหนานะครับ สี่สิบมิล ร้อยสี่นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ นี่ครับ สวยๆนะครับ ตู้ไม่ใหญ่นะครับ ตัวจริงเล็กนะครับ สูงแค่หกสิบสี่เซนนะครับ สูงหกสิบสี่ ครับด้านกว้างก็อยู่ห้าสิบสี่นะครับ ลึกอยู่แปดสิบสี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ สามารถติดต่อสอบถามได้ครับทาง ช่องทาง Facebook นะครับ ช่อง Mac หรือว่าช่องทาง YouTube นะครับ ก็จะมีเบอร์โทรให้นะครับ ตัวนี้ใบละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ